สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตพืชตระกูลพลูของเรานะคะ มีพลูสนิมนะคะ พลูหินอ่อนนะคะ พลูปีกนกนะคะ พลูฉลุของเรานะคะ และก็พลูด่างยักษ์ของเราค่ะ พลูสนิมของเราปลูกได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มออกแตกยอดนะคะ แต่ยังไม่เป็นสนิมเท่าไหร่ค่ะ สวยงามมากใช่ไหมคะ สองเดือนกว่าแล้วค่ะ น้องพลูสนิมของเรานะคะ หลังๆก็จะเอาออกแดดบ้างนะคะ พลูหินอ่อนของเราเพิ่งซื้อมาจากร้อยเขตค่ะตัวนี้ แล้วก็มาแยกเป็นสี่กระถางนะคะ แยกกะไว้ไว้ขายค่ะ ให้โตก่อนนะคะ พลูปีกนกซื้อมาตอนนั้น ยี่สิบห้า บาทกระถางเล็กนะคะ ประมาณสองเดือนเหมือนกันค่ะ กว่าจะโตนะคะ พลูฉลุซื้อมากระถาง ห้าสิบ บาทมาแยกนะคะ สอง สอง สาม สี่ ประมาณห้ากระถางนะคะ แต่ว่าประมาณสองเดือนเขาโตช้ามากเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขารวมกลุ่มแยก ก็เลยแยก พอแยกต้นเดี่ยวก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ โต โตช้านะคะ ใบก็ไม่ค่อยสวยด้วยนะคะ ค่ะ เห็นไหม อันนี้พลูด่างยักษ์นี่สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ